พี่วิวขยับขึ้นหน้า
ครับมีพี่น้าอยู่ใช่ไหม
ไม่พี่วิวพี่วิวจะเอาเรื่องเวียดนามก่อนหรือว่าจะเอาเรื่องอยากพูดเลย
ได้เลยได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ได้เลยพร้อมเสมอ
อ่า
อ่าโอเค
อ่ะงั้นก็เริ่มเลย
เกี๊ยวเหนียวซับนะเกี๊ยวเหนียวซับนะ
ค่ะ
ได้เจอครั้งแรกเนาะ
กลืนน้ำลายหนึ่งทีได้ค่ะ
อ่า
สวัสดี
ครั้ง
เอา
ค่ะ
แรกละวันนี้ที่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นขอ เอ่อ พื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสอะได้ขอบคุณแฟน ๆ ที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะ เพราะว่าก็ได้อ่านทุก ๆ คอมเมนต์เลย แล้วก็เป็น เอ่อ แฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศด้วย Inter fan ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
วิวจะ วิวจะรู้เรื่องเรื่องรายละเอียดนิดนึงไหมเกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่วิว
อ่า จริง ๆ แล้วคือ อะ เข้าเรื่องเลย
เอาเรื่อง
<chuckles> ไม่ก็ เอ่อ การคบกันน่ะสำหรับวิวอะ มันเป็นเรื่องที่คน สอง คนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลา เวลาที่มีปัญหาอะไร อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ เอ่อ ถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียว หรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียว มันก็ มันก็
เหนื่อยเนาะ
เอ่อ มันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้
เรียกว่าสาเหตุ
คนหนึ่งที่ปรับตัวอยู่คนเดียวเราหมายถึงใครอะคะคนเดียว
สาเหตุคือการ
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้ว
อ่า
ก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้แล้ว
ใช่ก็คือที่ผ่าน ๆ มาก็พยายามปรับอยู่ด้วยกันในทุก ๆ เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใน
ค่ะ แล้วก็เมื่อวันหนึ่งมัน มัน มันเหลือการที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียว มันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในใน ในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์มันยากขนาดไหนคะวิว
อืม มันก็ยากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นการคบกันระยะเวลาก็แบบ สี่ ปีเนาะพี่เนาะ มันก็นาน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มันก็ต้องนึกถึงแบบโมเมนต์ต่าง ๆ ที่เคยผ่านกันมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นคนเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเออเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ แล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร
อย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจพูดกันมันมีลางเอ้ยมันมีสัญญาณบอกเหตุอะไรกันก่อนไหมคะวิวขา
อืมไม่
ที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็คงแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีความ ความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนมันก็คงไม่เท่ากัน แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม
ทำดีที่สุด
งั้น
แต่แฟนๆตก
งั้นแสดงว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับกันหลายรอบแล้ว
ค่ะ ๆ ใช่
แต่แฟนๆตกใจวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสัญญาณเลยว่าคู่เราจะมีปัญหาเพราะว่าตัววิวเองอ่ะก็ได้มีการแบบ
เออมันมีข่าวลา
อา
ไปตาม ไปเขาเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย
คือจริง <chuckles>
เออ
ประมาณ
คือ
ก็ยังไป
นั้น
คือก็แล้วแต่ ก็ตามที่ทุกคนเห็น ซึ่งแบบบางอย่างอะ มันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะ เพราะมันการ เป็นการคบกันแบบส่วนตัวเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่
อืม
ที่งาน เราเป็นนักแสดงอะ แต่ แต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมา
ครับ
ต้องมาบอกปัญหา หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า
แต่ละ
ยัง
อย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของคนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้วิวช่วยยืนยัน
มือที่
อ่าอันเนี้ยคือไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลยค่ะ
ไหมลูกหรือว่า
แล้วก็ เอ่อ วิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็น
อืม
แล้วก็ได้ฟังหรือรู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่ทุกคนเห็นตามในหน้า Social เลย
อะฮะ
ไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้กัน
แล้วสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ยมันเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่สามไหมครับสำหรับตัววิว
แล้วแล้วส่วนตัว
อา
เอง
เอ่อ ขอไม่พูดถึงเขา นะคะ ต่าง ๆ เพราะว่าจริง ๆ วิวไม่ได้รู้อะไร อย่างงี้ดีกว่า
อืม
ไม่ได้มีอะไรที่รู้ลึกรู้จริง อะไรอย่างงั้นน่ะ ก็คือคุยแค่ประเด็นแบบกัน สอง คนเลยค่ะ
เรามั่นใจในตัวเขาอืมในตัวเขาขนาดไหน
แต่จริงๆเรามั่นใจในตัวเจษใช่ไหมเชื่อใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหมคะ
ก็ใน ส ในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองคบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่แล้วอะ แบบเชื่อใจอยู่แล้ว ไม่งั้นมันก็คงดำเนินต่อมาไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจริง ๆ มันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทำงานต่าง ๆ อะ มันมีการที่จะต้องโพรโมตอะไรต่าง ๆ เงี้ย มัน วิวแบบมันชิลมากที่ผ่าน ผ่านมาเราก็เป็นนักแสดง
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้สภาพ
อืมแต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงบางคนเขาจะมีเซนส์พิเศษอย่างเรามันมีเซนส์ไหมคะ
ก็ ไม่ได้มีอะไรค่ะ
เออ
ไม่ได้คุยอะไร
เออ ณตอนนี้
หลัง ๆหลัง ๆ เขามี มีเค้าลางที่เรา เรารู้สึกว่า ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมอะวิว ก่อนที่จะมาคุยกันว่า เฮ้ยเราต้องแยกกันแล้ว
อืม มันวิวว่า ม วิวไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นน่ะคืออะไร ที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยน หรืออะไรอย่างงี้มากกว่า คือมัน เราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโต ๆ แค่ว่า เออถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้ว
อา
แล้วมันไม่โอเค หรืออะไรแบบเนี้ย
อะฮะ
เราก็แค่ขอกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง
อา
แบบทำงานดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนไปที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับตัววิวสังเกตได้คืออะไรคะ
ก็รวม
ทำไมจริงจังขนาดนั้น
ๆเลยค่ะค่ะ
อืม
ๆ <laughs> ไม่
เออ
เออ
ทราบเลยค่ะ คือแบบมัน
เออ
ผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่า
อืม
เออ ถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้ว
อา
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แล้วแล้วตัวเจษ
เสียดายไหม
โอเคเออ
กับความรักครั้งนี้มันสี่ปีด้วยอะ
ใช่ เอ่อ คือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคบมานาน
อืม อา
วิวคิดว่าอะไรที่ทำให้เจษไม่ไม่อยากพยายามต่อแล้วอะ
ค่ะแล้วก็ อืม ไม่รู้มันมี มันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะมารักตัวเอง
อาเอออืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ความรักครั้งนี้สอนอะไรกับวิวบ้างครับ
อะไรเงี้ย ก็สอนว่าทำ งานดีกว่า
<laughs>
เออ เหมือนที่คนพูดนะคะ เงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออแล้วก็คือจริง
อาเงินเอว เงินเอวจริง ๆ
ๆ แล้วมันเสียใจ แต่มันก็ เขาเรียกว่าผ่านดีขึ้นมาเรื่อย ๆ เพราะว่า เออ ตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมาแล้วก็ถ่ายละครด้วย
อา
มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบทำงานอะ
ลืม
จริง
ไม่ต้อง
เรื่อง
จริง
ไม่ต้อง
ลืม
จริงๆใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจนาน
คิดอะไร
นานไหม
ไหมคะ
อืม ก็ ก็มีบ้างที่นึกถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ตอนนี้ยัง
หนักหนักไหมวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ำตาหรืออะไรในช่วงเวลาที่เราไม่ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะ มันคือการตัดสินใจมันโต
อืม
มันโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่า
อา
เออ ความเป็นไปได้ อะไรแบบเนี้ยแล้วเรา
ตอนนี้สภาพจิตใจหนูกี่เปอร์เซ็นต์
ล่าสุดเห็น unfollow
อา unfollow ใช่ไหมคะ
unfollow มาแล้ว
เออ
อา เรื่อง
อะไร unfollow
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 วันนี้เลย
อา
อา อันนี้ก็คือจริง ๆ unfollow ไม่ได้ ขออนุญาต
เออ
คือ
ก็อ่า
การ unfollow อะค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า มีอะไรที่มัน มัน มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบลงจุดรายละเอียดความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้น แต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบปรับความรู้สึกตัวเองอะมาจัดการตัวเอง
อา อืม
ไม่ให้แบบรู้สึกอะไร หรือว่าวอกแวก หรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบ หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยแบบ เออ อยากทำงานอะมันก็จะ
ไม่อยาก ไม่อยากเห็นรูปฟีด หน้าฟีดเขาฟีดมาในไอจีตัวเองแล้ว
โอ้ มันมันไม่ใช่ อะ คือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะ เขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว
อะฮะอา
อันนี้มันไม่ใช่ว่า เราไม่ได้แบบ เซนซิทิฟ มานั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่เนี้ยอะค่ะ แต่แค่ว่า
อะฮะ
มัน
เรื่อง สอง คนเราก็เลยจบ
มันเป็นสัญมันเป็นสัญญาณให้แบบเหมือนบอกตัวเองว่าเอ้ยฉันพร้อม
เอ๊ย
move on จะไปข้างหน้าแล้วนะหรือเปล่าเลย
จะเออ <unintelligible>
ก็ ก็ ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะ
เออ
อา
ก็เลยแบบ เออ เอาอะไร
ตัดสินใจอย่างงั้นเลย
ตัดสินใจนานไหม
ก็เลยตัดสินใจนานไหมกว่ากด
นานไหมที่กว่าจะต้องแบบ unfollow ไม่ปิด
unfollow เขา
กดอัน
ลับอะไรที่เกี่ยวกับตัวฝั่งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ วิว คือทุก ทุก ๆ การกระทำอะค่ะ จะผ่านการคิดมาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่
อืม
อืม
ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่าง
อืม
ๆ เหมือนก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสักที
อา อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรก คือแบบจบ
อืม
เพราะมันก็เป็นเรื่องของคน
อ๋อ
สองคนอะไรแบบเนี้ย
สองคนอะฮะ
แต่ว่าด้วยความที่แฟน ๆ ยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะ
อา ๆ
ก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบ เออ ไม่ต้องห่วง แล้วก็วิวก็ยังรัก รักตัวเอง ยังดูแลตัวเองอย่างดี แบบว่าแล้วก็ยังทำงานดี ๆ อยู่
ด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกัน
สิ่งที่ฮิวใจ
ถ้ามีโอกาสเจอกันจะยังไงคะ
เอ่อ อันนั้นก็คือ ต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็ว
เออ
ๆนี้
แต่จะ เราอยู่ค่ายเดียวกัน
กับค่ายเดียวกัน
ช่องเดียวกัน จะต้องมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม?
เออมันจะลำบากใจไหมอ่ะ
เจอยากค่ะ คบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยหมาย
ว้าวอ้าวโอ๊ยตายแล้ว <chuckles>
ในในช่องอะ ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะเข้าใจไหม
เออ
คือต่างคนต่างอยู่การทำงาน
เออ อา
วิวสิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ
โอ๊ย ง งานเลยนะคะงานแล้วก็แบบข้อความน่ารัก
งานอย่างเดียวเลย
ๆ จากทุกคนเลยอะ
ครอบครัวว่าไงบ้างวิว
ก็อยู่ติดตัวกันตลอด คุณแม่อะไรต่าง
เออคุณแม่ว่าไงบ้าง?
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีอะไร คือจะ จะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิว ไม่มีใครที่เข้ามาทำให้แบบ หมายถึงว่าครอบครัวอะค่ะ เราไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว
ลูกอา
เราก็โตแล้วก็ให้ ให้แล้วแต่เรา
ครับวิวพี่ขออนุญาตถามหน่อย
อย่างอย่างความสัมพันธ์อย่างความสัมพันธ์วิวกับเจดอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรือว่าอะไรหรือมันต้องใช้เวลายังไงเลย
กันได้ไหม แน่น่ะ
ก็ใช้เวลาค่ะ
อืม
ตอน
การที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลา
ใช่
สำหรับ
โอ้โฮ ตาย
สำหรับวิวก็คือถ้า ไม่เคย ไม่เคยที่จะจบแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยัง
จบไม่ดี
เราก็คงยังรักกันอยู่
กันอยู่อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าจบ
แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลย
กลัวคนจะมองว่าจบไม่สวยไหมครับเพราะว่ามันประเด็นมันก็
อา
อืม
ดูสวนทางกันกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
Unfollow กันด้วยอะไรกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดขาดกันเลยอะ
เออ
ก็ ไม่สาม ไม่ ร ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยในความ ประมาณตรงนี้ ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเองก่อน
ของตัวเองก่อนเลย เป็นห่วงความรู้สึกตัวเองมากกว่าก่อนตอนนี้
ใช่ คือแบบเรา เรายังอยากตัด จัดการความรู้สึกตัวเอง แล้วก็มันไม่ได้รู้สึกแบบแย่หรือดาวน์ หรืออะไรในตอนนี้นะคะ
อา
ก็แบบอยากทำงานแล้วอะ อยากไปทำ ทำนู่นทำนี่ที่มันมีความสุขมากกว่า
ตอนนี้ move on ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววิว?
เอ่อ ก็ต้องออก ก็ต้อง ก็ทำงานได้ก็ออกมา ได้อะค่ะ
<chuckles>
ก็ตั้งแต่แรก
แต่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังที่จะ เออ โอเค move on ไม่
ก็คือ
เราไม่
สนใจแล้ว
สำหรับวิวก็คือบอกว่า
สามารถเลย
move on ได้เพราะว่ามีงานมามาช่วยฮิวใจถูก
ค่ะใช่ๆ ๆ
ฮี
ไหม
ทำงานใช่
ลใจ
อืมครับ
ๆ
เราจะเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความรัก
อะไรนะ ไม่ก็ขอทำงาน
พอแล้ว
แล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานวิวด้วยนะคะ
เออ
ตอนนี้เข็ดก่อนใช่ไหม
เคลียร์
อา
คะเข็ดก่อน
ขอเก็บเงินเลยค่ะ <laughs> ดูแลครอบครัวเลย
ขอเก็บเงินเลย
โอเคค่ะ
เออเออ
ไม่แต่ว่าจะถามเรื่องเวียดนามให้หน่อยเพราะเออ
มาแล้ว เออเวียดนามเป็นไง
อาได้ๆ
อ่าไหนไหน
บ้าง?
เขาจะได้แบบ
ไหนไหนละ
ได้
เออ
เออ
เวียดนามไปเจอบรรยากาศแฟนคลับเป็นยังไง?
อ่ะ ระเบิดคอนเขาเรียกว่าระเบิดคอนเสิร์ตที่นู่นเลย
เธอทุกคนก็บอกว่าเหมือนวิวอัดอั้นน่ะ
เออ
เหมือนแบบว่า
เออเออเออ
เออ
ไม่ได้เคยเต้นไม่เคย
เต้นแบบท็อปไฟเลย
ใช่ ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเต้นได้ร้อนแรง
เออ
หรืออะไรที่เขาบอกกันมาอะค่ะ ก็ถ้าทุกคนเห็นวิวก็เป็นแบบเนี้ย ที่แบบแมน ๆ แบบห้าว ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไปดูงานที่เวียดนามด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ไปที่เวียดนาม
อืม
แล้วก็แฟน ๆ ให้การต้อนรับดีมาก ๆ แล้วก็แฟนไทยก็ส่งกำลังใจไป ยังไงก็ติดตามได้ใน Instagram วิวนะคะ
ตื่นเต้นไหมวิวเพราะว่าแบบแฟนๆให้ความสนใจเยอะแล้ว
เรื่องยังไง?
ที่สุด
หนูอ่ะคิดการแสดง
ที่
dance แบบสุดเลย
หนูมีเวลาซ้อมน้อยมาก เพราะว่าถ่ายละครอยู่ค่ะ แล้วก็แค่หนูไม่แบบลื่นล้มบน เวที
เออ
ก็ดีใจมากแล้วใช่
คุณจะเอาดีทางสายนี้เลยไหมคะคุณบิวขา
ติดต่อมาได้นะคะเออ
เออชอบชอบ
เออ
พร้อมเต้น พร้อมเต้นหลายรูปแบบและแรงกว่านี้
ชอบไหมชอบไหม
อะไรนะคะชอบสนุก
ชอบไหมชอบไหม
สนุก
อืม
สนุกมากเลยค่ะ
หรือว่าได้ตัวช่วยแบบเพื่อนเพื่อนดาราจากที่ไปด้วยกันด้วยไหมมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
อุ๊ยแต่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมาก ๆ คือถ้าเป็นคนเดียวก็คงจะตื่นเต้น เพราะว่าเราใหม่มาก
อา
ๆ ที่ไม่ใช่นักร้อง ก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะคะ การเต้น หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามีสน มีน้องแพทริก
ไม่อา
มีไหม
มีมายอาโป ซึ่งน่ารักมาก เป็นการเจอกันครั้งแรกด้วยค่ะ
เออ
น่ารัก
อย่างฟิลนี้มันโดนใจพี่กระเทยมากค่ะ
เออ
อืมใช่
หนูดูหรือยังคะ
หนูไม่ได้เป็นกระเทยค่ะหนู
อืม
โอเค
ผู้หญิง
โอ๊ย โอ๊ย
ก็
หยุด หยุดพูดค่ะก่อนค่ะ
ก็
อ่ะพี่วิวต่อครับ
คุณวิวอย่าช็อตค่ะต่อค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่ ก็อยากจะเป็นตัวแทนทั้ง
เออ
ทั้ง
พี่กระเทยแล้วก็พี่ๆทุกคน
เออเพื่อนแทนพี่กะเทยเปล่า ก็เป็นตัวแทน เอ่อ เพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
หรือแบบ
แต่รักกันนะคะ
ฝากไว้ลูกสาวอีกคน
ว่าที่ออกไปเออขอ
เหี้ยมาก
ขอฝากเนื้อฝากตัวค่ะ ก็ถ้าคิดว่าชอบกันก็คงจะมีงานหน้าอีก
มีมีไหมคะมีติดต่อมาอยากให้ on tour ไปที่แฟนอื่นที่จังหวัดประเทศอื่น
ตอนนี้ก็มี มีมีต่างประเทศ แต่ว่าดู ดูอยู่ว่า เอ่อ ช่วงเวลา เวลาที่ได้นักแสดงหลาย ๆ คนคิวพร้อมกันมันยากมากค่ะ
เออแต่ว่าแฟนๆที่ไทยก็อยากเห็นอ่ะ
ใช่อยากจัดที่ไทย
เออ
ฝากถามว่าอยากดูกันไหมคะอะไร
มาดู โอเค
อาถ้ารวมแก๊งมาอีกทีหนึ่งที่ประเทศ
โอเคค่ะ
<chuckles>
เรา
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โชว์สักสเต็ปไหมคะบิว
โอเคขอบคุณค่ะ
โชว์เลยค่ะเต็มที่ขอบคุณนะ
เออ